จาก part ก่อนเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้ยึดคืนเขตทอสมาแล้วนะครับนั่นก็เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มนุษยชาติเนี่ยขึ้นต่อกรกับเหล่าไททันนะครับแต่ยังไงซะเอเรนเนี่ยก็เป็นบุคคลนะครับที่นำชัยชนะมาได้แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ได้ชัยชนะในรอบนี้นะครับแต่ก็ถูกยัดเข้าศาลทหารเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ก็ต้องมีการตัดสินนะครับว่าเอเรนเนี่ยจะได้ไปต่อหรือพอเท่านี้อ่ะไปดูกันเลยแล้วกัน
巨人化したエレンが壁の穴を塞ぎ、
เอเลนนะครับแปลงกายเข้าสู่ร่างไททันนะครับเพื่อ
ウォールローゼは再び巨人の侵入を阻んだ。
ทำการเอาหินไปอุดรูเอาไว้ นะเราก็เลยชนะศึกมาในรอบนี้ได้
しかし同時に、
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
人類に味方する巨人の存在は
การที่ไททันช่วยมนุษย์นะครับ
壁内に大きな衝撃をもたらし、
ก็ยังเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกอยู่ดีนะเป็นกระแสที่ร้อนแรงนะครับ
さまざまな議論を巻き起こす。作戦終了後、
หลังจากภารกิจเอเลนก็ได้ถูก
エレンの身柄は憲兵団に預けられ、
จับโดย สารวัตรตำรวจนะครับ
ダリス・ザックレー総統が決裁権を握る
ก็ต้องได้รับการตัดสินโทษแหละว่าจะ
特別兵法会議にかけられることになる。
โดนลงทัณฑ์ยังไงนะครับ โดยดาริสซาเชอรี่ ดูนี่จะโดนเมตตาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าชะตาของเอเลนนะครับอยู่ในมือของผู้ชายคนนี้
事の顛末を知る彼は、同調人として特別兵法会議に出席する。
เพื่อนของเรานะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็ถูกเชิญเข้ามาที่
エレンの処刑を望む憲兵団と、
ศาลนี้ด้วย
エレンの力を利用しようとする調査兵団の議論。
นะครับ สารวัตรตำรวจเนี่ยเขาต้องการให้เอเลนโดนสังหาร
憲兵団をはじめとする
ในขณะเดียวกันหน่วยสำรวจเนี่ยต้องการใช้พลังของเอเลนนะครับ
保守派に傾きかけた。彼は
เพราะจะได้ทำให้มีข้อได้เปรียบซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยความเห็นก็เคยตรงกัน
エレンの思わぬ言葉を聞くことになる。
แต่ว่าเอเลนเนี่ยก็ทำให้ ความคิดของพวกเขาเปลี่ยนไปครับ
あなた方は
พวกแก
巨人を見たこともないくせに
ไม่เคยแม้แต่จะเห็นไททันด้วยซ้ำ
何がそんなに怖いんですか。
แล้วจะกลัวอะไรกันนักหนา ไอ้พวกที่มีพลัง
力を持ってる人が戦わなくてどうするんですか。生きるために戦うのが怖いって言うなら力を貸してくださいよ。この腰抜けどもめ、
แล้วไม่อยากจะสู้นะ เอาพลังมาให้ฉันยืม ถ้ากลัวการต่อสู้ ไอ้พวกขี้ขลาดเอ้ย
いいから黙って
หุบปากไป
全部俺にどうせするわ。
ไล่ฉันลุยแทน เดือดเดือด
構えろ。
เตรียมปืนครับท่าน โอ้โหเดี๋ยว เต็มข้อ รีวาย โอ้โห เดี๋ยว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 มีกระสาทนไม่ไหวครับ มาจัดหนักสักขนาดนี้ อืม มันก็แรงไปนิดนะเนี่ย เล่นเอาซะสะบักสะบอม
これは持論だが、
มันเป็นการส่วนตัวเลยเทคนิคของฉัน
しつけに一番効くのは痛みだと思う。
บางทีการเจ็บปวดก็สั่งสอนคนได้ให้เป็นคนดี
今お前に必要なのは言葉による教育ではない、
การสอนที่ดีไม่เหมาะกับนายมันต้องเป็นหลักสูตร
教訓だ。しゃがんでいるからちょうど蹴りやすいしな。
ที่โหดนิดนึงโดยเฉพาะเวลาหมอบนี่เตะง่าย
こいつは巨人化した時、
หลังจากเจ้านี่มันเป็นไททัน
力尽きるまでにじゅっ体の巨人を殺したらしい。
มันสังหารไททันไปยี่สิบตัวก่อนที่จะหมดแรง
敵だとすれば知恵がある分
ถ้ามันเป็นศัตรูเราแล้วก็
厄介かもしれん。
น่าจะสร้างปัญหาใหญ่
こいつをいじめた奴らも
คิดว่าพวกแกใครจัดการมันได้บ้างล่ะ
よく考えてみろ。本当にこいつを殺せるのか。
แล้วคิดว่านายฆ่าเขาได้ไหมล่ะ
総統、
ผมมีข้อเสนอครับท่านผู้การ
ご提案があります。
なんだ。
ว่าไง
エレンの巨人の力は
เอเรน
不確定な要素を多分に含んでおり、
ในร่างของไททันเนี่ย
危険は常に潜んでいます。
ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นอันตรายเท่าไหร่
そこでエレンの管理をリヴァイ兵士長に任せ、
อยากจะให้ หัวหน้าหน่วยรีวายเป็นคนจัดการ
その上で壁外調査に出ます。
แล้วก็ส่งเขาเข้าสู่หน่วยสำรวจ
ほう。
ฮะ
できるのか、リヴァイ。
คิดว่ารับมือไหวไหมล่ะรีวาย
殺すことに関しては間違いない。
การฆ่าเขาไม่ใช่ปัญหาหรอก
問題はむしろ
ปัญหาคือ
その中間がないことにある。
จะฆ่าหรือไม่ฆ่าเท่านั้น แหมโชเทพ
エレンが巨人の力を制御できるか、
แล้วเขาจะคุมพลังได้หรือเปล่า
人類にとって利がある存在かどうか、
บางทีอาจจะเป็นปัญหานะถ้าเกิดว่าเอเลนคุมพลังไม่ได้นะครับ
その調査の結果で判断いただきたい。
เพราะฉะนั้นคำตอบก็อยู่ในคำถามอยู่แล้ว
結論は出た。
เพราะฉะนั้นฉันจะลงมติ
エレン・イェガーは
เอเลนเยเกอร์
調査兵団に託す。
จะได้รับการแต่งตั้งเข้าสู่หน่วยสำรวจ นี่ในที่สุดก็ได้เข้าจนได้นะครับ
皆聞いていると思うが、
แหม
先日の特別兵法会議の決定を受け、
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่า ในที่สุดก็จะได้เข้ามาในหน่วยที่
彼を正式に調査兵団に迎えることとなった。
เราตั้งใจที่สุดนะครับ ก็คือหน่วยสำรวจนี่แหละ เป็นหน่วยที่อันตรายที่สุดแล้วก็เสี่ยงที่สุด เพราะว่าจะต้องออกไปนอกเมืองนะครับ เพื่อไปสำรวจพวกไททันอะไรพวกเนี้ยก็ผมเอเลนเยเกอร์ครับ ฝากตัวด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเอเลนคือความหวังเดียวของมนุษยชาติ ที่เขาสามารถกำจัดไททันได้ แต่อย่างน้อยๆก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันเนี่ยคิดถูก เพราะฉะนั้นจากนี้การดูแลเอเลนจะอยู่ภายใต้หัวหน้าหน่วยรีวาย ส่วนพวกนายที่เหลือก็ได้รับการตัดสินไปแล้ว ฉะนั้นเลิกกัน นี่คือผมเองครับ อยู่กับพวกหน่วยสำรวจเนี่ยลำบากใจแย่เลย ยังดีว่านายก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ ได้ข่าวว่าฮังจีเนี่ยคัดเลือกนายมาเลยเหรอ แต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เกรดดีเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราหล่อหรือเปล่า เออเออเฮ้ยมีคำตอบด้วยเว้ยว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราดูดี <laughs> จัดไปเพื่อน
その冗談
งั้นเหรอโอ้ไม่ตลกกันนะ
面白くねえよ。
<laughs> แต่ยังไงซะฉันก็อยากจะเข้าหน่วยสำรวจมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับฉันดี นะยังไงฉันก็ทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะ ไม่รู้หรอกว่านายจะอยู่นานแค่ไหนแต่ว่าก็คงจะต้องร่วมมือกันอยู่ดี
の間よろしく頼むな。
ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขตทรอสกลับมาสู่ปกติเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตนะครับเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้น step แรกเลยก็คือทำการสานสัมพันธ์กับคนแถวนี้ นี่ จีบริโกะก่อนเลยแล้วกัน
あんたは仲間の死は無駄にはしない。
นี่นะครับผมก็ได้ให้กำลังใจเธอไปครับ หัวใจก็ขึ้นนิดนึงนะ เราก็ไม่ลงลึกรายละเอียดมาก เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับแคล <laughs> เฮ้ยผมจีบได้หลายคนเลยนี่หว่า เอ้า แอนนี่ก็จีบได้เหรอเนี่ยหอ นี่เราเข้ามาอะไรอ่ะหน่วยฝึกเหรออ๋อเป็นการฝึกแบบ ใช้มือเปล่านะครับ
おいおい、今随分と派手に投げられて。
เดี๋ยวดูดิว่ามิคาสะนี่เขาจะเก่งสักแค่ไหน
悪い。まだ加減ができなくてよ。
อ๋อแย่จังเลย
大丈夫か？
ยังควบคุมพลังตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอ้เราโดนอัดมานี่หว่าเราก็ตอบไปว่าอ๋อเจ็บพอสมควรนะครับ
お前にこの技をかけんのは初めてだったよな。
ทีหลังก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ
悪かったよ。
โอ้ฉันรู้สึกแย่มากเลยตอนเนี้ยแอนนี่นะครับน่าจะสอนมาเหมือนแอนนี่จะใช้เทคนิคบางอย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนด้วยแอนนี่คือคนที่แบบเก่งมากนะสำหรับ
反省してる。もねえような動きすんだろ。
ในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับนะที่ผมได้ทำการเล่นจบภาคหนึ่งมา เขาน่าจะไปเรียนวิชา
もしかしてお前もこの技に興味あんのか？
ลับมาแน่ๆเลยผมว่าอ๋อเอเลนบอกว่าถ้าสนใจจะลองฝึกก็ให้ถามแอนนี่ดูนะครับเทคนิคดีมากอ่ะ ลองมาเรียนรู้กันดิเผื่อเราจะเก่งขึ้นบ้าง
何のよ。
ยังไงอีกล่ะพวกเรากำลังคิดอยู่ว่าเธอช่วยสอนเทคนิคการต่อสู้ให้เราได้หรือเปล่าเนี่ยอยากจะเรียนรู้สินะ
自分で見て学んだらどう？
ถ้าอย่างนั้นก็ดูแล้วก็ไปฝึกเองสิ <laughs> ไม่สอนซะด้วย เอาทำให้ดูได้ปะล่ะ Will you show us เออ
いいよ。
นี่หัวใจขึ้นปิ๊งปิ๊ง โอเค ทำแบบนี้โอ้ยตั้งการ์ดตั้งการ์ดดูไม่ค่อยแบบแมนเท่าไหร่ หลับเลย
もう行っていいかい。
<laughs> แค่นี้เองเหรอ เรียบร้อยเลยครับ ล่อผมซะล่วงเลย
おい、大丈夫か？
ไม่นะ นายโอเคนะฮะ นี่เธอคิดอะไรของเธอกันแน่เนี่ยฮะ
考えてやがんだ。あいつは兵士として協調性が足りなすぎる。
มันน่าจะรู้จักการใช้ชีวิตแบบเป็นทีมบ้างนะ
ああ、
เออ
確かに。
เธอเป็นคนอ่านยากจริงๆเลย
兄って正直何考えてんのかわかんねえところがあるよな。
ไม่รู้เหมือนกันว่า เธอคิดอะไรกันแน่เนี่ย
エレンもあなたも
ยังไงก็ระวังแอนนี่ไว้ด้วยก็แล้วกันนะเอเลน
兄には注意した方がいい。
นี่ ถึงหรือเปล่า rank up rank up นี้ผม สักวันหนึ่งผมจะจีบติดนะครับ เฮ้ยได้ skill chase down อาจจะเป็น skill แบบเวลาแอนนี่อยู่ใกล้ๆนะครับอ่ะเราเข้าสู่ภารกิจหลักกันเลยดีกว่าภารกิจต่อไปคือไปที่เขตทอสนะครับตอนนี้ มี training area กับ Torch District ไป Torch District ก่อน อ่ามาแล้วนะครับ นี่ แสดงว่าเราสามารถซื้อของอัปเกรดอาวุธอะไรได้แล้วเลย ไปกันเลย ของขายเต็มไปหมด
心臓を捧げる覚悟は。
ตรงนี้น่าจะเป็นภารกิจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา อันนี้ร้านค้าหรือเปล่า ซื้อของได้ซื้อแร่ได้ ซื้อไปเอ่อพอดีพอดีแล้วกันตอนนี้เราได้รับภารกิจใหม่มานะครับโดยการกำจัดไททันที่ยังคงเหลืออยู่นะในบริเวณส่วนของกำแพงนะครับ เพื่อกู้คืนเขตทอสต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จโดยไวแล้วก็เตรียมการเอาไว้ให้พร้อมด้วย
我々は次の壁外調査の準備に取り掛からねばならない。
เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะออกไป survey นะครับ
皆、頼んだぞ。
てもいいかな。
เออร์วินนายคิดยังไงสำหรับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับปฏิบัติหน้าที่ในรอบนี้แหละคิดว่าฉันก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะแต่ยังไงซะเราก็ต้องปะทะกับไททันอยู่ดี ฉะนั้นน่ะเธอน่ะเตรียมการพร้อมหรือยังล่ะ
今回の任務は
ก็คิดว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะที่ให้พวกเขาเนี่ยได้หาประสบการณ์เดี๋ยวยังไงฉันคอยดูพวกเขาเองก็แล้วกันอย่าเป็นห่วงเลย
経験を積ませるのにちょうどいいと思うんだ。私がしっかり見てるからさ。
จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากให้พวกนายเข้ามาร่วมด้วยนะ ว่าแต่ นายคิดยังไงล่ะทหาร เราก็ต้องตอบไปว่ายังไงเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเรื่องนี้อยู่ดีอ่ะ ลุยตอบแบบชายชาติทหาร
そうか。
โอเค
では君にも参加してもらおう。
รู้สึกแบบนั้นก็ดี
今回の経験が君の成長の糧となるなら、
หวังว่าประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ย จะทำให้นายเป็นทหารที่ดี
私も嬉しい。
นะ
ハンジ、
ฮังจี
そいつはお前が連れてきたんだ。
เธอนำเจ้าเด็กนี่มาเนี่ย
お前がきっちり面倒を見るんだろうな。
ก็ดูแลด้วยละกัน
それはもちろんだよ。
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
君も遠慮しないで、
ฟังให้ดีนะกามิกาเซ่
困った時はいつでも私を呼んでよね。
ยังไงก็อยู่ติดๆฉันเอาไว้นะโอเค
今日は参加ありがとう。
ได้เวลาลุยเต็มที่แล้วครับทีนี้
初めてで緊張するだろうけど、
เอาละไปกันเลย ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่
私たちがサポートするからね。
ไป จัดเลย ต่อ นี่นี่
それに、あの子たちの可愛さを前にすれば、
ต้องตัดแขนตัดขาให้เรียบร้อยก่อน นะครับผม
緊張なんて一発でほぐれるに違いないよ。
จะได้เต็มระบบ เก็บงานที่คอยังไม่ขึ้นอ่ะมันให้ผมมาตัดตรงนี้ก่อนผมก็ดันขึ้นไปหลายรอบแล้ว
あ、
โอเค
まずは壁のそばにいる子たちを片付けてしまおうか。
ไป let's go เรียบร้อยหนึ่ง เหมือนจะมีบางอย่างด้านนู้นต้องการความช่วยเหลือ กำลังมา มีไททันเด็กด้วย อุ้ยของเยอะนะเรา
あっちに強い巨人がいるのかな。
ไปกัน นี่แน่เก็บงานเลยครับถ้าของเยอะๆอย่างนี้เราก็ต้องเอา โอเคไป
あそこで戦ってるのはモズリットだな。
ว้าว ล่วงไป
おー
ข้างบนต่อเลย
い、拠点の設営は終わりそうかい？
ตายซะ
軍隊長、
ส่วนไอ้เด็กนี่ก็โดนด้วย
手伝ってください。
เด็กเราก็ไม่เว้น
新しい拠点の効果を検証するはずが、巨人が邪魔で。
อื ม พุ่งเลือดเลยนะครับตอนนี้ วินยาวไปเลยครับ จริงๆแล้วมันมันก็เรียกม้าได้นี่หว่า แต่ผมไปเองแล้วกัน
よし、
เฮ้ยไอ้อ้วนนี้หนึ่ง
討伐完了だ。
ไอ้อ้วนนี้มีแขน
すいません。これで検証を進められます。
นะครับด้านหนึ่ง
任務ありがとう。
จัดไปอ้วน เก็บงานเลยข้างบนเดี๋ยวมันไม่ขึ้นข้างบนวะ ไม่ได้ดิมันมัน
ちなみに今作った拠点は
มันล็อกขึ้นไม่ได้
戦闘支援用に攻撃性能に特化したものだ。
ถ้าล็อกขึ้นไม่ได้เราก็ตัดอันอื่นก่อน โอเค
活用してくれ。
รอบนี้ละเหลี่ยมสวยๆ
そういえば君、馬の扱いは得意？
ไล่เก็บไปเลย
知ってると思うけど、壁外調査は基本的に馬に乗って行うんだ。
ตรงนี้ตวง ขาซ้ายมีของไป
立体機動と違ってガス切れの心配もないし、
เก็บ อ่าอันนี้เก็บงานได้เลย
長い距離を巨人より早く移動できるからね。
ตาย เสร็จอีกหนึ่ง เรารวบรวมตี้เพิ่มได้นี่หว่า เดี๋ยวนะผมไม่ได้เอาตี้มาเลย
これより目標に向かう。
เอาตี้ไปเพิ่มก่อน resupply รีอะไรได้ด้วยนี่หว่าอันนี้ม้าขี่ได้อ่ะเข้ามายังไงซะมาแจมกันก็มีคนช่วยเหลือนะครับ เอาไม้หมดเลยจะแรงดีแรงอะไรเก็บมาก่อน มาดูเหมือนเพท่าจะปะทะกับ
私たちにかかれば
ไททันตัวดุนี่หว่า
こんなもんよ。
ไปพุ่งไปเลยครับตอนนี้ เราไล่เก็บระหว่างทางไปด้วยเพราะว่า เอส โอ เอส ยังได้อยู่ ขวานี่หนึ่งตัว ตรงนี้จุดยึดสลิงน้อยมากอ๋อไอเด็กจิ๋วนี่เหรอ ได้เด้ ไม่นี่ไปกินนมแม่ซะไอ้หนู ยิงยาวกันไป
お、
มันวิ่งใส่ครับมันวิ่งใส่
かわいい巨人がいるね。
ต้องเก็บงาน
こんにちは。
จากมุมบน
遊びに来たよ。
เรียบร้อย mission ภารกิจสำเร็จ แค่นี้เองเหรอ เอาละตอนนี้เขตกำแพงนะครับ
よしよし、無事に片付いたね。
เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปด้านนี้ต่ออุ้ยตรงนี้น่าจะตัวตึงใช้ได้อยู่นี่หว่า เอาของมาให้พี่หน่อย
隊長、巨人の群れが壁へと迫っています。
นี่แน่ ฮึบหลบก่อน
やったー、新しい子に会える。
ระวังมันจะตก เฮ้ยเหลี่ยม
前線の方がいろんな巨人に会えて楽しいよ。
เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้มันหันหน้ามา โอเคจังหวะนี้แหละ
行こう。
อืมเพื่อนรอครับเพื่อนรอเอ้ยเพื่อนกำลังจะตายนี่หว่าลืมดูเลยเพื่อน หลบ อีกทีนึง ไป
あそこではナナバが戦っているね。
speed ไม่พอเอาไหม
やあナナバ、
เออตัดแขนเลยครับ
拠点の効果検証は進んでる？
บังอาจจะแดกเพื่อนเราเหรอ
巨人が邪魔で拠点を作るのは。
ตายซะไอ้หนู
ハンジ、
ตรงนั้นมีของด้วย
少し手を貸してもらえるかな。
เดี๋ยวเราต้องใช้ท่าไม้ตายครับไปยิงท่าไม้ตายก่อน ไปช่วยๆกันเพื่อน หวดแม่งเลยเออลุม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 ยำ
よし、
ยำเลยยำเลย
これで巨人の討伐は終わったね。
อื ม เมามัน
助かったよ。
ทางนู้นต่อ
これで検証に移れそうだ。君も、ありがとう。
อันนี้ตัวเล็กนี่หว่าไม่เท่าไหร่ พุ่งยาวเลยครับ ไปตีตัดคอ
さっき作ったのは
เรียบร้อย
補給支援用の拠点なんだ。
ต้องไปด้านนู้น
きっと役に立つから、
ม้ามาม้า
ぜひ利用してくれ。
ขี่ม้าบ้างครับเปลืองแก๊ส ดูเหมือนว่ามันกำลังจะเข้ามากันเยอะเลยดีกว่าอ๋อนี่มันอยู่ทางนี้กันเพียบเลยครับ
巨人の群れが来たぞ。迎撃準備に移れ。
อันนี้เรา resupply ได้ จริงๆเราจะเติมแก๊สเติมอะไรก็ได้แต่มันเหลือๆอยู่นะไม่ต้องใช้ก็ได้อุ้ยนี่ของเยอะว่ะ ข้างหน้านี่ของเยอะมากไปเลยพุ่ง
ハンジ、なぜここに？
จัดก่อนนะครับขานี้
お前の担当は壁付近だろ。
มันไปโดนเหลี่ยมขาไหนมัน
もう片付いちゃったんだよ。
มันไปโดนขานู้นก็เบี้ยวเลย
貴重な機会だし、
<laughs> นี่แน่
もっと巨人と触れ合わなくちゃ。
ล้ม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  เอาเก็บการเลย นี่ไม่ต้องเสียเวลา
あっちに強い巨人がいるのかな。
เอาของ ตัวละอย่างก็พอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เหลี่ยมไม่สวยเอาไปเก็บงาน
すごい。
ขึ้นบนขึ้นบนตายเปล่าตายอยู่ เอาเลยสังหารเลยไม่ต้องรอช้า
新兵にしてはやるようだ。
ทางนี้มีขาซ้ายขาเดียวเอาตัวเล็กๆอย่างนี้ชิวเลย ต่อเลยครับต่อเลย เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 มันดิ้นมันดิ้นดิ้นเหรอเรา ดิ้นเหรอสาวดิ้นเหรอสาว เรียบร้อย มันเป็นล็อกเป้าที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อมันเป็นทางวงกลมครับตอนนี้ ถ้าจะให้ดีก็คือ เรามาฆ่าด้านนี้ก่อน วนมานี่ก่อน นี่แหละไอตัวนี้แหละที่มันมาล็อกเป้าเมื่อกี้นะครับผม ไป เอาทีละข้างเอาทีละข้าง อ่ามุมมามุมมา มุมมามุมมา มันมาลุมด้วยเนี่ยระวังนะเนี่ยสามตัวเลยครับตอนนี้ ฆ่าไม่ตายเลยดีกว่า ระวังระวัง ตัวด้านนู้นก่อนแล้วกันโอเค ต้องเก็บของมานี่นี่เฮ้ยระวังมันจะจับอุ้ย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 ตัวเขาเต้น <laughs> เขาเต้นทุกคนเต้นเหรอ เต้นเหรอเราเราเต้นเหรอ เฮ้ยหลบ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  แขนมันนี่ดื้อจริงนะ ตัดออกนี่กินเพื่อนเราครับลบลบหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว พอนี่ตัดได้ปะเนี่ยเหลี่ยมเนี้ย ลองลองเออได้ได้อุ้ยเลือดพุ่งเลือดพุ่งหลบหลบหลบเออผมไม่สนน่ะผมอัดอย่างเดียวเอาเลย เหลี่ยมนึงเหลี่ยมนึง อืมดิ้นดิ้นดิ้นมันดิ้น ระวังนะเนี่ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วโอ้โห ตัวนี้มันสู้ครับมันสู้ต้องตัดแขนมันก่อน ถ้าตัวไหนมันสู้เราต้องเราต้องหลบนิดนึง ได้ไหมเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชักมันชัก เอาไงดีผมต้องเปลี่ยนเป้าหมาย ทำไมมันดิ้นจังวะ <laughs> ไอ้พวกนี้ทำไมมันดิ้นจัง อีกทีนึง เออ ตัวนี้เสร็จแล้วไปเลย ตี ถ้าไม่เล่นส่วนอื่นมันก็ดิ้นอยู่นั่นแหละ ล้อจากฝั่งนี้ไป เอส โอ เอส ครับผม เอาละตัวนี้เก็บงานเลยล็อกคอพอดี จะได้ไม่เสียเวลา แล้วแต่จังหวะถ้าบางตัวมันไม่ล็อกคอก็ เราเก็บส่วนอื่นก่อน นี่เพราะบางทีมันขึ้นไปที่คอไม่ได้นะบางตัวเอาละไปเลยตัวนี้ ไม่มีอะไรเรียบร้อย จะถึงเพื่อนแล้ว มาแล้วเพื่อน โอเค เก็บตัวเล็กก่อน นี่แน่
あそこで巨人と戦っているのはドーラだ。
มีขา สองข้าง
彼にも拠点を頼んでいたはずなんだけど。
ได้ของ หลบออกมา
拠点を作りてえのに巨人が邪魔だな。
เล่นขาก่อน เก็บเลย
ああ、ハンジさん、
ปิดฉากเลย
手貸してくださいよ。
เตรียมตัวตายซะ เรียบร้อย เอาล่ะมาเก็บด้านนี้ต่อ
よし、
กำลังเต้นอยู่เลยครับตอนนี้
付近の巨人は片付いたね。
すいません。
ฆ่าทิ้งเลย
これなら検証も進みます。
นี่แน่จังหวะดีเหลี่ยมสวยพอดี
お前もありがとな。助かったぜ。
อุ้ยตัวนี้ล็อกเป้าสวยพอดีเอาไปเลย ยิงยาวเลยฟาดเข้าไป สายมีอีกหนึ่ง
さっき作った拠点は
ไป
資材確保に特化してるんだ。
แก๊สกันหมดแล้วตอนนี้
役立ててくれよ。
อ้าวมีของล็อกของพอดีครับ ต้องเอาครับตอนนี้ อืม วนไปข้างหลัง วนไปข้างหลังก่อน โอเค มันหันมาครับไม่รู้ได้หรือเปล่าได้อุ้ยได้ว่ะ ทีนี้ต้องกลับไปรอบนอกต่อ มันมีมาโผล่เพิ่ม ไปเลยยาวเลยครับตอนนี้จริงๆแก๊สตอนนี้น่าจะเติมได้แล้วนะแต่ดาบยังได้อยู่ เพราะว่าไปใช้ท่าไม่ตายไงพอใช้ท่าไม่ตายปุ๊บมันก็เติมไปครับอันนี้อะไรบ้าง อันนี้เติมเติมของไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ อันนี้บิวเบสอ่ะ เอาเป็นพวกนี้ไปแล้วกัน ป้อมปราการ restock ของ เปลี่ยนแก๊สให้เรียบร้อย อ่าโอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่น่าจะยิงแฟดปะ ผมก็ห่างหายไปนานเลยวงการนี้ ลืมๆบางอย่าง เจอตรงนี้ตัวครับเอาเก็บได้เลยนี่ จัดเลยจัดเลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่ อะไรเนี่ย ฮะ มันตายไม่ตายตายนี่หว่าทำไมทำไมอยู่ดีล้มเฉย
お前は新兵の重りだから安全な壁付近に配置した。
จังหวะฟันมันแล้วไปกระแทกคอครับไม่รู้ไปกระแทกท่าไหน
前線に来てどうする。
ตัวสุดท้ายแล้วไหมเนี่ย
せっかくの壁外任務なんだ。
เอาละเรียบร้อยไม่ต้องรอช้าเลยตัวนี้เฮ้ย
新兵にこそぜひ巨人たちと触れ合ってもらうべきだよ。
ได้เปล่าได้อยู่อุ้ยสวยๆหมดละ
危険にはさらすな。
มีใครโหดกว่านี้อีกปะล่ะอ่าเสร็จภารกิจ ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมาย
よし、巨人の攻勢はしのぎ切ったようだ。
พวกเรารอดมาได้ เอาแต่ยังไม่หมด เหมือนจะมีบางอย่าง
さらに演弾を確認しました。どうやら我々への増援要請のようです。
ปรากฏด้านนี้นะครับ อ่ามีสัญญาณของความช่วยเหลือมา
そうか。ならば俺が行こう。
よし、
ไปเราไปจัดการไปช่วยกัน
じゃあ私たちもミケについていこうか。
อยู่ในซอกนี้เหรอ
アンジ、
อุ้ยมาเพิ่มเพียบเลยครับตอนนี้
ついてくるのは構わんが、新兵を死なせるような真似はするなよ。
งั้นก็ฆ่าทิ้งเลยเอาไอ้ตัวใหญ่นี่ก่อน
もちろんさ。
นี่แน
私が責任を持って
่ ถ้าเหลี่ยมสวยเราก็จัดเลยไอ้นี่ของเยอะไอ้นี่ของเยอะ
この子をサポートするから。
เดี๋ยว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 เปลี่ยนเปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยม ฟันขามันผิดข้างครับผิดข้าง
やー
เอาอีกทีเอาอีกที
リバイ、加勢しに来たよ。
クソめが。
เร็ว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  ไป
なんでお前がここにいる。
ตัดมันตัดมัน ขึ้นบนเลย หล่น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 มันหล่นมันหล่น
リヴァイと戦ってる巨人、
เอาไปมาแล้วมันหล่นจากตึกหล่นจากตึกกับเรา
面白い子なんだろう。
おい、ミケ。
อ้อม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 
なんであいつを連れてきた。
อ้อมมาอ้อมมา
しかも新兵まで巻き込みやがって。
เออโอเคตรงนี้แหละไปเลย ไปเลยครับ
アンジが勝手にやった。
ตีแน่ หมดเปล่า
おい、新兵。
ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดหรือเปล่า
その巨人バカに付き合って
อ่าโอเค
込んでいくんじゃねえぞ。
ขึ้นม้ารอเลย
あらかた片付いたようだな。
ม้านี่วิ่งไวๆได้ปะ
撤退するぞ。
อ๋อมันมีท่านี้ด้วยด้วยว่ะที่เป็น
見よ、新手の巨人が来ているぞ。
น่าจะ sneak attack มั้งถ้าจำไม่ผิด อุ้ยปรากฏตัวใหม่มาทุกคน เดี๋ยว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 ผมจะลองดูผมใช้ได้เปล่า
面倒だな。さっさと片付ける。
อ๋อเราไม่สามารถใช้ไก่พวกนี้ได้ ระวัง เหมือนมันจะเหมือนมันจะมาคว้าอุ้ย
ここで君みたいな巨人に会えるとは。
อุ้ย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  เจอไปเด้เมื่อกี้
ねえリヴァイ、連れて帰っちゃダメよ。
<laughs> จะคว้าเหรอ โดนสวนไปครับ
ダメに決まってるだろう。
แต่ก็เสียเลือดดีกว่า อื อ โอ้ตัวนี้ตัวนี้โหดใช้ได้ครับ เอ้ยเอาดิ ขาดไปก่อนหนึ่งข้างเอาขามาก่อนไม่งั้นมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นเออไป ลุย สปีดไม่พอถอยออกมาก่อน ต้องอยู่ห่าง ให้มันได้เหลี่ยมไม่ขาดอีกข้าง เราต้องฮิวก่อนปะเนี่ย ฮิวก่อนแล้วกัน ยามฟรีอยู่แล้วของฟรี เดี๋ยวตายอีก เออตายไม่ว่าหรอกจอมันแดงมองยาก เหลี่ยมนี้น่าจะน่าจะตียากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ติดแน่นอนเลยอ่ะอีกทีนะขึ้นพอดี โอ้โหเดินขาเดียวได้ เดินขาเดียวได้ด้วย จัดไป อุ้ยเบามากอืมอืมเอาอีกค่อยๆตัดไปแล้วกัน มันอึดใช้ได้นะเนี่ยอึดแต่เราอึดแต่เรา ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เลยอืมล่วงไหมล่วงไหม เออโห ตีเบามาก อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่ามันเปิดท่าไม้ตายมันก็เลยตีเบา เปิดปั๊บนี่แน่ เสียสามพันเลยยอด บัฟหมดแล้วบัฟหมดแล้วขาดนะครับ จุดสุดท้ายครับตอนนี้ จะตียังไงก่อนเหลี่ยมนี้โอ้ยได้อยู่เหรอ เรียบร้อย สังหารไปแล้วสามสิบตัว เปลี่ยนดาบเลยแล้วกัน ของมันมีอยู่แล้วเปลี่ยนไปเลย อ่าโอเค ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ตรงนี้มีเติมทัพไทยได้นี่หว่าเนี่ยเออแวะก่อน ลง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  เติมเลยครับอ๋อเดี๋ยว กดผิดโอเค ระวังมันมาแล้วไป มันจะคว้าครับทุกคนมันจะคว้าเหรอ ทีนึง เออเออตอนแรกเสียร้อยเดียว เอาไงต่อดีเนี่ยเอาแขนมาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันลัง อืมเดี๋ยวมันลังเดี๋ยวมันลังมันก่อตึกเอาไว้ไม่ได้ พวกนี้ส่วนใหญ่ของเทพอยู่เทพอยู่กับเราอะ เอาดิ เออ เข้าไม่ถึงว่ะตรงนั้นเอามาตรงนี้แหละเหลี่ยมได้ จัดไป ขาด เก็บงานเลย ไม่ต้องรอช้าอืมตายเปล่า เรียบร้อยครับ ดูน่าจะไม่มีตัวอะไรแล้วตอนนี้
任務は完了したな。とっとと帰還するぞ。
เราทำหน้าที่เราได้ดีมาก
今日はいろんな子たちに会えて楽しかったね。ぜひまた参加してよ。
ออกจากที่นี่กันเถอะ วันนี้มีไททันมามากมาย
お互い無事で何よりだったな。
เรียบร้อยครับ เราผ่านมันมาได้ที
先輩たちはやっぱりすげえな。
เรานี่สุดยอดไปเลยนะ
リヴァイ兵長だけじゃなくて。
ใช่ไหมล่ะดูเหมือนว่าไออูริโอเนี่ยมันจะขิงเราทุกคนประมาณว่าแบบ คือถ้าเราเจ๋งอ่ะมันก็เจ๋งกว่าประมาณนี้ ถ้าจะอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องแบบผ่านมาสักหนึ่งร้อยภารกิจก่อน อ๋อ แล้วก็เลยตอบไปว่าอย่างนี้ดีกว่า ฉันมีเป้าหมายอื่นนะเออ นะ ไม่ได้สนใจหรอกที่จะไปเทียบกับใคร
それがいいと思うよ。
เออก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
かっこつけてすぐ舌を噛むような人を目指してもね。
จะได้ไม่ต้องแบบเพ้อเจ้ออยู่ <laughs> นะ เออ เอาละหน่วยของเรา
これでトロスト区での我々の任務は全て完了した。
ทำงานได้ดีมากในวันนี้ เราจะกลับไปที่เขตทอส
なお、トロスト区の外門が封鎖されたため、
ทีนี้กำแพงก็ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง
次の壁外調査は
เราจะต้องทำภารกิจ
東のカナネスクが出発地となる。
survey ส่วนเอเลนเนี่ยจะเข้าสู่ภารกิจพิเศษ
特別作戦班に加わってもらう。
特別作戦班
ภารกิจพิเศษเหรอครับท่าน
ですか。
通称リヴァイ班。
ทุกคนเรียกว่า Levi Squad
リヴァイが選抜した精鋭からなる班だよ。
โอ้เป็นหน่วยรบสุดยอดของรีวายนั่นเอง
今後お前は常に俺の班の監視下で動いても。
จากนี้ ฉันจะดูแลนายเอง
ペトララル、オルオ・ボザル、
เราจะอยู่ภายใต้การสั่งการของรีวายนะครับ
エルドジン、
แล้วก็จะมีเพทรา
グンタ・シュルツ。
โอลูโอแล้วก็
もしお前が巨人になって暴れ出したとしても、こいつらなら
กันเทอร์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่า
お前を殺せるだろうからな。
แกแปลงร่างเป็นไททันอีกแล้วก็ แกโดนเล่นแน่
大丈夫だよ、エレン。
<laughs> อย่าเป็นห่วงเลยนะเอเลน
君が自分の力を掌握さえできれば問題ないんだからさ。
ก็แค่ควบคุมตัวเองให้อยู่ นะทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว
そのために私も精一杯協力するつもりだしね。
บางทีมันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะดิเอาแล้วทำไมพูดต้องหน้าแดงด้วย เดี๋ยวเขาเนี่ยจะช่วยนะครับ ดูแลเอง ทุกอย่างเลย อืม ชอบเราดิ โถ เรานี่มีเสน่ห์เหลือเกิน โอ้โห อะไร อะไร เอส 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 กันอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ ในวันนี้กับ Attack on Titan ก็เป็นว่ายังไงนะครับ ใน part นี้เราจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันจนจบนะครับ ใครอยากดูภาคแรกนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม